สระว่ายน้ำ อื้อหือ ใช้พื้นที่แบบฟิกจัดเลยอะ สุดขอบนี่มาสุดขอบนี่ อืม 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 เราจะใส่น้ำชั้นเดียวก็พอละมั้ง เอาโกสโตนมาวางแทนก่อน การจะทำสระว่ายน้ำเราควรจะทำบล็อก เลือกบล็อกที่มันเป็นสีฟ้า เพื่อที่เวลาเราใส่น้ำเนี่ย น้ำมันก็จะทะลุบล็อกแล้วมองเห็นเป็นสีฟ้า เออ สุดท้ายก็ต้องกลับไปเอาของจนได้ ปึ๊บ นี่เร็วกว่าเดิมเยอะเลย สีฟ้าน้ำแข็งก็ได้ไหม เดี๋ยวเราเอากระจกด้วย ว้าย กระจกไม่พอ เออ กระจกเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมา มาใส่ทีหลัง มันจะทำให้ข้างล่างมันดูนี่ไปหรือเปล่า มันดูเตี้ยไปหรือเปล่า ไม่ชอบหลังคาเตี้ยเตี้ย อ่า อืม เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราทำตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำใช่ไหม ใช่ไหม อืม วางบล็อกไว้ตรงนี้ บล็อกน้ำแข็ง เฮ้ย น้ำแข็งมันแตกแล้วเหรอ ฉันยังไม่ได้ไปเตาะมันเลย มันแตกจากตรงไหนวะ อืม ทำเป็นนี่ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ดูสิ มันจะเป็นสีฟ้าไหม มันจะไม่ใช่สีฟ้าไง ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้บล็อกสีขาวใช่ไหม น้ำมันทะลุลงไป มันก็จะเห็นบล็อกเป็นสี สีขาว ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่อ่ะ จำได้เคยมีบล็อกสีฟ้าอยู่ โอ๊ย น้ำท่วมลงมาข้างล่างเลย บล็อกสีฟ้า นี่ไง กระจก ใช้กระจกแทนได้ไหม กระจก วางกระจกไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เออ อืม อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า กระจก โอ้ย มองไม่เห็นอีกแล้ว สี สีกระจกมันกลืนมาก ดีไหม ดีไหม โอ้โห มันกลืนมากเลยอะ จกไม่พอแน่เลยอะ อุ้ย โห เสียงลม ปิดน้ำก่อน ลบน้ำทิ้งก่อน น้ำมันมาจากตรงไหน น้ำมันมาจากตรงไหน ตรงนี้ไง เรามัวแต่ไป โอ้ เพื่อนๆได้ยินเสียงลมปะ น้องๆได้ยินเสียงลมปะ เสียงลมดังมาก ปิดก่อน น้ำท่วมบ้านแล้วตอนนี้ โอเค ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันจะพอไหมเนี่ย ไอ้กระจกเนี่ย ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ อันนี้ อันนี้น้ำแข็ง อ่ะ ไม่ใช่น้ำแข็ง โอเคนะ อาจจะดูมึนๆ น่าจะใช้ได้ อืม เอาละ กระจกเราไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปซื้อแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เพื่อความสะดวกรวดเร็วของเรา วิ่งไปซื้อแป๊บเดียว เดี๋ยวมา เออ ตรงไหนวะ ไปที่ Miner เลือกร้านที่ถูกๆ ร้าน เฮ้ย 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 อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง ไม่ใช่ ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ร้านไหนที่เราเคยไปซื้อกระจกถูกๆเนาะ ขอหาแป๊บนึง คือถ้าเห็นหน้าร้านก็จะจำได้ ร้านนี้แน่เลยอะ เพราะว่ามันจะขายอยู่ชั้นสอง เราจำได้ว่าเราต้องขึ้นไปชั้นสอง ใช่ไหม อ่ะ ใช่ จำได้เราซื้อร้านนี้ โอ้ย สีไหนวะเนี่ย มันเกินมากเลยอะ อืม น่าจะเป็นสีสีนี้นะ เพราะสีฟ้าเนี่ยเท่าที่ขาเห็นมันมีอยู่สีเดียว ใช่ไหม นี่มันสีน้ำตาล หกสิบสี่ หวังว่าเราจะเลือกไม่ผิดนะ โอเค Home พี วัน อ่ะ ตอนกลางวันพอดี เดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าเราซื้อมาถูกสีหรือเปล่า คิดว่าถูกสี ถูกด้วย โอเค อ่ะ ขอทิ้ง กลางวันไม่มีประโยชน์ เฮ้ย โอ๊ย ตายละ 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 เราเคาะโกสโตนทิ้งได้ยังไง ต้องใช้ไอ้ตัวซิลสิ เสียของ เสียของ เสียของมาก มากมาย เอาละ ตรงนี้ไม่จำเป็น จำเป็นอยู่ เพราะว่ามันจะต้องบัง เดี๋ยวเราเอาทรายปิดตรงนี้ก่อนนะคะ เราอยากเทสว่าเราใส่น้ำแล้วมันจะโอเคไหม เออ ปึ๊บ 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 แล้วก็เคาะ อ่า อืม เรารู้สึกว่ามัน มันเล็กเกิน นี่มันไม่ใช่สระว่ายน้ำแล้ว เหมือนคลองเล็กๆมากกว่า คลองแบบข้างล่างเนี่ย อืม หลังจากนั้นเราก็ใส่ บล็อก เฮ้ย ใช่ไหม ตรงนี้ก็ขอทิ้ง เออ ไม่สิ เดี๋ยวเสียของ ไปเปลี่ยนเป็นขวานที่มันมีซิลก่อน เอาที่มันมีซิลมาด้วย โอเค เฮ้ย ใช้ผิดอันอีกแล้ว นี่ แล้วก็ต้องขุดตรงนี้ โอเค น้ำ น้ำลึกไหมเนี่ย โอ้ นี่มันไม่ใช่น้ำ นี่มันกระจก น้ำอยู่นี่ โอเค อ่า แล้วก็ใส่ตรงไหนอีก ตรงนี้ ตรงนี้ ขาดตรงไหนอีก ตรงนี้ โอเค ก็ ตรงนี้เราทำเป็นสีฟ้าเหมือนกันเนาะ ดีไหม เฮ้ย อืม เฮ้ย ใส่ผิดอีกแล้ว กระจก แล้วก็เอาน้ำมาใส่ปิดกั้นบล็อก โอ้ โอ้ย มองเห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย ปึ๊บ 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 โอเค ต่อ น้องๆอาจจะงงว่าพี่ทำอะไร พี่ก็พยายามจะทำให้น้องเข้าใจนะ โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว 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 มือ โอเค อ่า จังซี่แหละ จังซี่แหละ อย่างนี้แหละ มันต้องเรียบอย่างนี้ แล้วก็ข้างบนก็จะมีน้ำอย่างนี้ อืม เออ ทำเป็นน้ำตกลงมาดีไหม ดีไหม ลองคิดดูจะทำดีไหม ถ้าทำเป็นน้ำตก ถ้าทำเป็นน้ำตก ฉันควรจะขุดรูตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เฮ้ย ขุดผิดปะเนี่ย มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว อ่า ใช่ ถ้าทำเป็นน้ำตกต้องขุดตรงนี้ เมื่อกี้ก็ถูกแล้ว โอ้ สระน้ำพร้อมน้ำตกนะคะ คือมันจะมีระบบปั๊มน้ำร่องหนนะคะ พอน้ำตกปุ๊บมันก็จะ มันก็จะปล่อย มีปั๊มน้ำร่องหน ขึ้นมาตรงนี้ สามารถปล่อยน้ำได้เรื่อยๆ เออ เหมือนสไลเดอร์เลยอะ อืม เหมือนเล่นสไลเดอร์เลยอะ โอเค แล้วนี่อะไรเนี่ย ฉันทำอะไรของฉันเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย อืม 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 ถ้าเกิดเรานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ชมวิว เราก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำ เออ ห้องนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นอะไร แต่อย่างน้อยเราก็มีเตียง มีสระว่ายน้ำ โอ้ สวย มันเริ่มดูดีแล้ว เออ เออ มันดูดี มันดูดีแล้ว โอเค วันนี้เรารู้สึกว่าเราสร้างได้เยอะ แต่ว่าของหลายๆอย่างเนี่ย อย่างเช่น เขาเรียกว่าอะไรนะ กระจกเนี่ย ยัง ยังไม่พร้อม ยังไม่ได้ออกไปหาของเลย ก็ไม่อยากจะใช้เงินซื้อตลอด ขอออกไปหาของบ้างอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างบ้านต่อนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกัน part หน้า เดี๋ยวไปหาของก่อน เราจะรีบมาลง รีบมาสร้าง โอเค เจอกัน part หน้าค่ะ บ๊ายบาย